ชวบแฮปโอ้โห น้องเอ็กซ์วันนี้
อีกแล้วครับพี่พี
บอกเลยว่าสิ้นสุดการรอคอย Toyota Wish 7ที่นั่งของเรา
ครับผม ครับพี่พี ถูกต้อง
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่พีหรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ใกล้ไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม
สุดยอดเลยนะครับน้องเอ็กซ์อย่างที่บอกนะจ๊ะ
ครับพี่พี
วันนี้เราบอกเลยว่าเรามีรถนางฟ้าเข้าบ้าน
สวยจริง
มือเดียวป้ายแดงแล้วก็ซื้อมาเงินสดลำดับที่
ครับผม
1 ด้วยนะครับผม
ถูกตายแล้ว
คันนี้เป็น Toyota Wish นะเพื่อนๆปี 2005 ออโต้เป็น
ครับพี่พี
2.0 Q นะ
ครับผม
ปุ่มกดเป็นอัจฉริยะแล้วนะครับผม ปิดเปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะจ๊ะ
ครับผม
ปี 2005 ออโต้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วก็ชุดปั้มเบรกบอกเลยว่าสวยๆเลยนะฮะแบมโบ้
ว้าวว้าวว้าว
นะครับ สวยๆเลยเนาะ เนี่ยฮะ บอกเลยว่าทุกกระเบียดนิ้วเพื่อนๆ ที่สำคัญมี Amazing ด้วยน้องเอ็กซ์
อะไรเอ่ย
คันนี้มีแอร์หลังด้วยนะจ๊ะ
หืม
ไมโครบัสติดเองมา บอกเลยว่าครึ่งแสนเพื่อนๆ
ครับพี่พี
คันนี้บอกเลยคุ้มสุดๆนะครับ นี่ฮะยางอะไหล่ยังอยู่ที่เดิมเลยนะฮะ เดิมๆเพื่อนๆ
ไม่
แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วย
ถูกต้อง
นะครับ ซื้อมาเงินสดแล้วก็น้ำมันล้วนนะ
ครับผม
สวยจริงๆ เนี่ยฮะชุดปั้มเบรกแมมโบ้เลยก็เท่าไหร่เลยเพื่อนๆเอ๋ย
สวยจริงพี่พี
สวยนะ
ครับผม
นะครับ ล้อแม็กเอ็นไกลนะเพื่อนๆ เนี่ยฮะ ฉากนี้ก็สวยนะ1ในร้อย1ในพันก็ว่าได้นะครับนี่ฮะสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็น Tiptronic ด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นตัวท็อปหูกระจกมีไฟ LED ด้วย อย่างสวยเพื่อนๆดูฉากนี้ดีกว่า
ไม่ โอ้โหจ้าปลาย
จับไหล ภาษาเลยนะจับไหล รถสวยมากอะเพื่อนๆเอางี้ดีกว่าดูไฟหน้าดีกว่าน้องเอ็กซ์
ครับพี่พี โอ้โหตายแล้ว
ดูความใหม่ดีกว่า
ไม่เป็นดีซ่านครับผม
ทำไมฮะ
ไม่เหลืองครับผม
แอะมาดูฝั่งนี้ดีกว่า
แหมใส่ทั้งสองดวง
เนี่ยครับ บอกเลยนะฮะ ปีขนาดนี้ไม่ต้องตกใจฮะของเดิมอ่ะก็อาจจะมีสีเหลืองอยู่นะครับใช้งานตามจริง
ครับผม ครับพี่พี
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยพอมีสตางค์ก็เลยบอกว่าเปลี่ยนชุดใหม่เลย
ครับผม ก็คือรักรถเนาะ
เบิกศูนย์20,000 กว่าไฟแท้
ตายแล้ว
น้องเอ็กซ์จ๋าบอกไม่ชอบเหลืองๆชอบขาวๆ
ครับผม
โอ้โห มาดูพร้อมกันฮะ
แหม
สุดยอดจริงๆ มาดูภายในดีกว่ามาดูว่ากุญแจชิดตรงนี้เป็นยังไงนะเอ็กซ์ตอนนี้เราเปิดได้อยู่ใช่ไหม
ครับพี่พี ครับพี่ ถูกต้อง
โอเคนะครับ ขอดูกุญแจนิดนึงครับพอลงจากรถปุ๊บเราไม่ได้กุญแจนะ
ครับผม
เราแตะแค่นี้
ก็ร็อกแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาครับ
ตายแล้วครับผม
แล้วพอถึงที่ปุ๊บกดเปิด ชูแวบแฮปนี่ฮะ
โอ้โหแต่เบาๆพี่พี
แผงประตูบอกเลยว่าสวยทุกบานดูเนี่ยฮะ ดู Kevlar เนี่ยฮะ โอ้โห ใส่ถุงมือขับรถอีกแล้ว รับรองได้ <laughs> ฟิล์มลามิน่า เห็นไหมฮะเพื่อนๆ
แหมลามิน่าฟิล์มครับผม
ไม่เอี่ยมๆนะฮะบอกเลยว่าสวยมาก คันนี้1ในร้อย1ในร้อยจริงๆนะฮะ
ครับผม 1 ในพันก็ว่าได้ครับผม
กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ ช่องแอร์เอ่ย
ใช่
Kevlar เอ่ยแต่ละชิ้นนี่บอกเลยว่า สุดยอดขอฟังเสียงดีกว่าตรงนี้
ไม่มีริ้วมีรอยเลยครับพี่พี
วันนี้น้องหลังพระนครเก็บแจ๊สอยู่โอ้โหนี่รถเข้าอยู่4คันเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูได้เลย
ครับผม ใช่ โอ้
รถติดชึ่งนะครับ
ครับผม
บอกเลยว่าสวย
วัดรอบ
สุดๆนะครับมี smart gauge ด้วย1ตัว
ครับพี่ ใช่
สวยฮะ ดูฟอนต์ซะก่อน เห็นไหม
ยังสวยๆอยู่เลยครับพี่ ชอบกรา เลยครับ
หยาดเยิ้มแล้วก็มีกล้องหน้าด้วย
ครับ
Hello Kitty ไฟส่องแบบที่
ครับผม
ใช้ได้ปกตินะครับดูฝั่งนี้ด้วย
เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยพี่
ดูความเดิมดูความเนียนเลยฮะ
ครับผม
วันนี้เสียงดังนิดนึงนะฮะข้างหลังเป็นไดโน่นะครับ นี่ฮะโอ้ยมีไมโครโฟนด้วยน้องเอ็กซ์จ๋าโอ้โหอย่างเจ๋ง
เอาไว้คุยโทรศัพท์คุยอะไรเนาะ
ครับผมไม่คุยโทรศัพท์ก็เอาไว้ตำส้มตำมั้งฮะไม่เลยนะ
ครับผม ต้องมีครกด้วยครับผม
โค้กที่กินกับเป๊ปซี่สไปซ์เนี่ย
อันนั้น ครับผมเดี๋ยวจะไม่ต่อเลยครับ
จะมือ ไปกันยาวแล้วนะครับไปดูฝั่งนู้นกันนี่ครับแผงประตูข้างก็บอกเลยว่าสวยสะอาดน้องเอ็กซ์จ๋าดูซะก่อน Kevlar นี่ทุกชิ้นเลยนะ
สวยจริงๆสวยจริงๆครับพี่
โอ้โหใส่ถุงมือขับรถเชื่อพี่ดิ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับผมคันนี้
คอนโซลนะฮะดูนี่ซะก่อน
ABS Airbag ครับผม
สวยมากๆอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อกี้เราดูฝั่งนู้นไปแล้ว
ครับผม
นี่ฮะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะฮะวันนี้มีไดโน่นะวันนี้ลูกค้าเยอะด้วยด้านหลังนะครับเพื่อนๆนะถึงได้ยินอยู่นะ ฟิล์มเป็นลามิน่าเห็นไหมฮะยังสวยเลยนะครับ
ครับผม
ช่องเก็บของ
ก็ยังสะอาดเรียบร้อยครับพี่
นี่ฮะสองช่องยังโอเคอยู่นะ
ถูกต้องแล้วมีที่พักแขนด้วย
พนักแขนก็ยังใช้ดูดีอยู่นะ
ครับผม
แม่สวยจริงนะอย่างเมื่อกี้เราก็รีวิวไปแล้วนะครับ
ถูกต้อง
ที่สำคัญมีแอร์หลังเพื่อนๆเดี๋ยวดูแถวสองกัน
ครับผม
น้องเอ็กซ์ก่อนดูแถวสองดูบันไดเหยียบ น้องเอ็กซ์
แหเงาทุกชิ้นจริงๆพี่
ดูแผ่นเพจนะฮะสติกเกอร์ ดูเสาดูความเดิมจากโรงงานโอ้โหเพื่อนๆมาดูสองแถวกัน นี่แถวสองดูแผงประตูเลยฮะทุกบานเลย
ครับผม
Kevlar นี่บอกเลยว่าตกลงไม่ได้โดนเล็บเลยใช่ไหมใส่ถุงมือใช่ไหม นี่ฮะ
น่าจะไม่ได้มีการสัมผัสเลยพี่
เบาะหนังหน้านี่ก็ยังสวยนะ
แขวนของเนาะ
มีที่แขวนของอเนกประสงค์ด้วยนะครับผมนี่ฮะ
ใช่
Amazing Thailand เดี๋ยวขอดูหน่อยโหเพื่อนๆเย็นนะเนี่ยทำไปเล่นไป
เย็นนะ นี่พี่แล้ว ด้านข้างด้วยนะครับผม
เห็นไหม นี่ครับ
สี่ตัวนะ
นี่ฮะ นะครับนี่ฮะแอร์ทั้งหมด
แม่ ก็คือนั่งแถว2แถว3นี่ไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องกลัวร้อนครับผม
5 ช่อง ถูกต้องดูแถวนี้ซะก่อน
ครับผม
สวยงามพระราม8นะครับ
ใช่
พับได้ด้วยอ๋อแล้วก็เป็นพนักแขนได้นะครับเมื่อกี้แอบวางตรงนี้สามารถวางของได้
เก็บออกไปได้ ใช่ แอบวางได้ครับพี่ ใช่
เนี่ยวางแก้วน้ำได้นี่
ต้อง
อเนกประสงค์ด้วย
อเนกประสงค์
ทำไมเสียงเพี้ยนนะ ดูแถว เอาแถวสามยังไงนี่ฮะพอพับเบาะลงเนี่ยสามารถนี่สไลด์เบาๆถอยหลังได้เอ็กช่วงไหมครับเห็นไหมนี่
ครับผม โอ้
พรมนี่เป็นพรมกระดุมนะ
แม่ครับผม
แล้วก็เป็นตรงรุ่นด้วยนะครับดูแถวสามซะก่อน
ใช่
น้องเอ็ก นี่
สวยจริงครับพี่โอ้โห
แถวสามนี่เดิมมากนะ นี่เผื่อหิวน้ำกลางทางนะครับ
แม่
แผงข้างประตูที่ผมว่าสวยมากนะ
ครับผม
วันนี้เราอาจจะรีวิวลกๆรีบๆล็อกๆไปหน่อยนะฮะเพราะว่างานข้างหลังเยอะมากๆนะฮะ
ครับพี่
โอเคมา ขอดูห้องท้ายหน่อย
ครับผม
ระบบสัมผัส
ใช่
ชวบแฮป
โชคก็ยังดีครับผม
ดูซะก่อนเพื่อนๆ โอ้โหดูความเดิมนะฮะ
จริงสวยจริง
โอ้โหนี่ซื้อไฟใช้ได้ไหมเนี่ยขอเปิดพี่ดูหน่อยสิ
ยังใช้ได้ครับผมโอ้โหแสบตาเลยพี่
โอ้โห สว่างจูเลย
สว่างจ๋าครับผม
สว่างจ้าครับผมจับมือหน่อยไปกันใหญ่นะ
ครับผม
ดูนี่ก่อนเห็นไหมลองเปิดดูลองเอ็กเปิดให้พี่ดูหน่อยสิ
เฉวแบบ
โอ้โห
ใช่เฉวแบบ
สะอาดเอี่ยมเรียบกี่ชั้นกันแน่เนี่ยหลายชั้นเหลือเกิน
ใช้ได้ ครับผม
เดิมมากๆไม่เคยติดแก๊สน้ำมันรวนเพื่อนๆ
เดิมจริงๆครับพี่ ครับผม
ผมคิดว่าให้ดูไปแล้วเนอะยางอะไหล่ดูสักครั้งก็นะฮะนี่มียางอะไหล่อยู่
ก็ ด้านล่างครับ
แม่ยางอะไหล่นี่ยังดอกยังเต็มอยู่เลยอะโอ้โห
ไม่ได้ใช้เลยเลยครับพี่
แม่เจ้าเพื่อนๆ
ครับผม
LED ยังสวยนะครับดูความเดิมนะก่อน โอ้โหดูดิฮะไฟฟ้า แอร์หลังด้วยนะครับ เอาง่ายๆดีกว่านะ
สวยจริงสวยจริง
มีแอร์หลังนะครับ
ครับผม
แล้วก็ชุดปั๊มเบรก Brembo โช้คเป็น strut น่าจะเป็น Eibach ด้วยอีก4 ต้นบอกเลยสุดๆมือเดียวป้ายแดงซื้อมาเงินสด
ครับผม
รถแบบนี้
หาไม่ได้นะครับผม
มีที่ PP เท่านั้นนะฮะเพื่อนๆต้องรีบเลยนะจ๊ะคันนี้บอกเลยว่า
ถูกต้อง
Amazing จริงๆนะฮะมาดูห้องเครื่องกันเนี่ยครับผมอีกสักนิดหนึ่งนะฮะปั๊มเบรกหน้านะ Brembo แล้วก็นี่ฮะโช้คที่บอกนะครับ เป็น strut นะสามารถปรับเกลียวได้นะครับผมแล้วแต่ที่ชอบเลยนะครับว่าจะปรับระดับแบบไหนแข็งอ่อนนุ่มบางแล้วแต่นะ
จ้า
ไม่ใช่พิซซ่านะ บางนุ่มหนากรอบได้เลยนะฮะ
หน้าบางครับผม
โอเค คานหน้านี่บอกว่าเดิมมากนะ เห็นไหมฮะ
แต้มสีอยู่ทุกจุดนะพี่
โอ้โห ABS นะครับ
จุดจริงครับผม
ดูดิฮะแต้มสีเดิมกระป๋องน้ำยังอยู่เลยอ่ะเพื่อนๆน็อตไม่มีขยับ
จุดอะ ครับผม
ตายแล้วแฮวโอ้โหดูแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก่อน
ครับผม
ยังเดิมเลยสติกเกอร์ก็เดิมเพื่อนๆเอ๋ย ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนี่ฮะเห็นโช้คไหมที่บอกว่าปรับระดับได้เห็นไหมฮะ โอ้โหดูเลยฮะ นี่มาแบบเดิมๆเลยนะ
ครับผม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ต้อง
ดูไดชาร์จดูห้องเกียร์ โอ้โหเดิมแบบ เดิมสุดๆหมดยังน้องเอ็กซ์มีอะไรอีกไหม
นี่ครับผมแล้วก็ นี่เลยพี่พี
มีอะไรจ๊ะเอกสาร
ถูกต้อง
ก่อนเอกสารนี่แวะนิดนึงน้องเอ็กซ์ภาษีนี่ไม่ใช่66นะแล้วก็ไม่ใช่67ด้วย
หกอะไรครับพี่
68
ตายแล้ว
แม่เจ้าโวยไปถึงนู่นเลยปีนะ
ทะลุ ศตวรรษหน้าครับผม
นี่เพิ่งจะกุมภา67 หมด 68คิดเอาแล้วกัน
ถูกต้อง
ยาวๆเอกสารเป็นไงบ้าง
มา นี่ครับพี่ก่อนดูเอกสารนะ นี่ก่อนเลยพี่กุญแจ3
มีอะไรฮะ
ดอก
อันนี้3ดอกใช่ไหม
ถูกต้อง
รวมที่รถด้วยก็เป็น4 นี่สตาร์ทอยู่นะเพื่อนๆ
ใช่ครับพี่ ถูกต้องครับผม
นี่นะฮะนึกว่าไฮบริดครับเงียบกริบ เล่มทะเบียนว่าไง
แล้วก็นี่ครับผม
ขอดูหน่อย
ชาวแวบแฮป
ช่วย ลำดับที่ 1ซื้อมาเงินสด
ถูกต้อง ครับผม
โอเคสักรอบไหม
ได้ครับพี่
พี่ว่านั่งสักรอบดีกว่า
ได้ครับผม
ทนไม่ไหวดีกว่ามาดูความนิ่มนวลกันดีกว่าเป็นไงมั่งมาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋าโอ้โหน้องเอ็กซ์
ครับผม
Toyota Wish นะปี 2005 นะครับออโต้ 2.0Q นะครับมือเปิดเป็น Tiptronic มือเดียวป้ายแดงซื้อมาเงินสดนะครับมีแอร์หลังนะครับแล้วก็มีล้อแม็กยางใหม่นะครับแล้วก็เป็นปั๊มเบรก Brembo 4 อันเลยนะ
ถูกต้อง
แล้วก็ปั๊มเบรก Brembo ด้วยนะครับ
ครับผมมาแล้วพี่
น้องเอ็กซ์โบกหน่อย
ครับผมไปด้วยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีซีวีดัต ขอลองดูซะหน่อยวันนี้ ขอดูภายในหน่อย โอ้โห ดูคอนโซลซะก่อน ABS airbag
ครับผม
ขึ้นมานี่นุ่มมากนะ วันนี้บอกเลยว่าไม่มีหลังพระนครนะฮะ วันนี้เรามีคนขับกิตติมศักดิ์นะครับ
ครับผม
ด้วยจรรยาบรรณไม่สามารถจะเปิดเผยใบหน้าได้นะครับผม คอนโซลสวยสะอาดนะฮะ เห็นแต่ขาก็พอนะฮะ นี่ฮะน้องเอ็กซ์
ครับ ครับพี่พี
เป็นไงบ้างด้านหลัง
เย็นมากครับผม
นั่งเป็นผู้บริคูณเลยนะ
แอร์บริหารครับ
เย็นไหมข้างบน
เย็นครับพี่
ดูเราอยู่หลังเต็นท์นะ บอกเลยว่าวันนี้เรามีแจ๊สอีกคันหนึ่งนะมือเดียวป้ายแดงแล้วก็มีกระบะคันหนึ่งเป็นมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันวันนี้เข้าทั้งหมด 3-4 คัน ขับนุ่มมากๆนะได้ความรู้สึกแบบนุ่นเฮ้ยไม่ใช่ได้ความรู้สึกแบบนุ่มแน่นหนึบนะเพื่อนๆเพราะว่าโช้ค strut 4ต้นนะไอบักน่าจะใช่นะครับ เนี่ยฮะโอเคฮะขอความเร็วนิดนึงเดี๋ยวลองดูโค้งหน่อยนะครับ ปื๊ดปื๊ดฮะบอกเลยนะปื๊ดปื๊ดกับคันนี้ ได้อ่ะแม่ feel ดีฮะ คนที่ชื่นชอบความหนึบหนับนะและความแบบเป็นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยคันนี้บอกเลยว่าต้องไม่ควรพลาดแอร์เย็นมากนะ น้องแอร์หลังใช้ได้เลยใช่ไหม
ครับพี่
หายากนะ
ยังเย็นอยู่เลยครับผม
วิชมีแอร์หลังนะครับผม โอ้โห นี่ฮะปล่อยมือได้ด้วยนะครับโอเคฮะเดี๋ยวจอดนี้เลยก็ได้ครับผม โอเคฮะขอบคุณมากๆนะครับ
ร้อย
มือ driver กิตติมศักดิ์ของเรานะฮะ โอเคเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้สักเท่าไหร่ดีเพื่อนๆ นะครับผม มาแล้วจากน้องเอ็กอีกสักหนึ่งรอบ
ครับ ครับผม
Toyota Wish นะฮะปี 2005 ออโต้นะครับ สวยๆ 2.0 Q โหแต่งมาบอกเลยว่าร่วมแสนนะครับ
ครับพี่พี
คันนี้เท่าไหร่ดีครับผม
คันนี้ก็จัดไปเบาๆอีกเช่นเคยพี่พี
เท่าไหร่ดี
265,000 บาทพอครับผม
โอ้โหตุ้ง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 สุดยอดเลยนะคันนี้พี่เชษราคากลางมาแล้วนะครับ
ครับพี่พี
เริ่มต้นจาก200,000 ต้นนะครับจนถึง 240,000 250,000 280,000ก็มีนะครับแล้วแต่สภาพ
ครับผม ถูกต้องแล้วแต่สภาพเนาะ
แต่ว่าหายากอะรถเดิมๆก็ยัง 250,000เลยนะครับ
อันนี้ก็ทำแอร์มาแล้วด้วยแล้วก็
โอ้โหแล้วคันนี้เนี่ยติดตั้งแอร์เพิ่มเติม
ถูกต้อง ใช่
มีล้อแม็กนะครับยางใหม่
โช้ค
4 ชุดนะฮะ
ครับผม
โช้ค4ต้นนะครับปั๊มเบรก
ต้อง
Brembo
ครับพี่พี
นะครับแล้วก็ได้เป็นมือเดียวป้ายแดงซื้อมาเงินสด
ต้องถูกต้อง
แล้วก็พรมภายในไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ
เนียบมากๆครับผม
ทุกระเบียบนิ้วไม่เคยติดแก๊สด้วย อ่ะมาจับจองกันเพื่อนๆนะฮะ
จัดไปครับพี่
นะครับรถอย่างนี้อย่าให้พลาดนะครับ
ครับผม
ถึงในร้อยครับนานๆเข้ามาทีนะครับเจ๊ต่อยพี่หน้าขอบคุณมากนะเอ็กซ์สวัสดีจ้า
พี่ครับ สวัสดีครับ